ถ้าเราพูดถึงผลไม้ชนิดหนึ่งที่เปลี่ยนจากการเป็นอาหารมาเป็นเครื่องดื่มที่ทรงอิทธิพลที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์ คุณจะนึกถึงอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงองุ่น ผลไม้ลูกเล็กๆ ที่มีสีสันสวยงาม แต่เบื้องหลังกลับซ่อนเรื่องราวทางวัฒนธรรม เศรษฐศาสตร์ และวิทยาศาสตร์แห่งการชะลอวัยเอาไว้ ตั้งแต่การค้นพบไวน์เมื่อ แปดพัน ปีที่แล้ว ไปจนถึงสารมหัศจรรย์อย่าง resveratrol ที่ทำให้ผิวพรรณของเราอ่อนเยาว์ เราจะพาคุณไปเจาะลึกทุกมิติของอัญมณีแห่งเถาวัลย์ลูกนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง World Ingredient Library ห้องสมุดวัตถุดิบโลก ที่จะพาคุณไปทำความรู้จักกับส่วนผสมทุกชนิดในครัวของคุณอย่างลึกซึ้ง เราจะเจาะลึกทั้งประวัติศาสตร์ เศรษฐกิจ ภูมิปัญญา และวิทยาศาสตร์ที่ซ่อนอยู่ในวัตถุดิบธรรมดาธรรมดาที่เรามองข้ามค่ะ และสำหรับ อี พี นี้เราขอพาคุณไปสู่โลกขององุ่น Grape ผลไม้แห่งความหรูหราและอารยธรรม ที่ได้ชื่อว่าราชาแห่งผลไม้ค่ะ ประวัติศาสตร์ขององุ่นไม่ได้เป็นแค่เรื่องของผลไม้ แต่เป็นเรื่องของอารยธรรมค่ะ ต้นกำเนิด หลักฐานทางโบราณคดีชี้ว่า การปลูกองุ่นและทำไวน์เกิดขึ้นครั้งแรกในภูมิภาคคอเคซัส ปัจจุบันคือจอร์เจีย เมื่อประมาณ แปดพัน ปีก่อนคริสตกาลค่ะ การแพร่กระจาย จากนั้นองุ่นก็เดินทางสู่เมโสโปเตเมีย อียิปต์โบราณ และรุ่งเรืองที่สุดในอาณาจักรกรีกและโรมันค่ะ ชาวโรมันเป็นผู้เผยแพร่การปลูกองุ่นอย่างเป็นระบบไปอย่างทั่วทั้งยุโรป โดยเฉพาะในฝรั่งเศสและอิตาลี ทำให้องุ่นและไวน์กลายเป็นส่วนสำคัญของศาสนาคริสต์ วัฒนธรรม และการค้าขายตลอดช่วงยุคกลางเลยทีเดียวค่ะ องุ่นเป็นแกนหลักของอุตสาหกรรมไวน์ระดับโลก ซึ่งมีมูลค่าหลายแสนล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีค่ะ สัดส่วนการใช้ ทั่วโลกมีการผลิตองุ่นเพื่อทำไวน์มากถึง ห้าสิบถึงห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ รองลงมาคือองุ่นสำหรับบริโภคสดและองุ่นแห้ง การค้าไวน์ไม่ได้มองแค่ปริมาณ แต่เน้นที่ชื่อเสียงและแหล่งกำเนิด เทวอ ขององุ่น เช่น ไวน์จากแคว้นบอร์โดหรือเบอร์กันดีของฝรั่งเศส ที่ราคาสามารถพุ่งสูงลิบลิ่วได้เลยค่ะ ความท้าทายในไทย ในประเทศไทย องุ่นส่วนใหญ่นิยมปลูกเพื่อบริโภคสด แต่ก็มีการพัฒนาอุตสาหกรรมไวน์ในพื้นที่อย่างเขาใหญ่และหัวหิน ซึ่งต้องเผชิญกับความท้าทายด้านภูมิอากาศเขตร้อนชื้น แต่ก็สามารถสร้างไวน์โลกใหม่ New World Wine ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง และได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติได้เช่นกันค่ะ องุ่นมีสารสำคัญทางเคมีที่ทำให้มันเป็นซุปเปอร์ฟู้ดที่แท้จริงค่ะ หนึ่ง Resveratrol นี่คือสารสำคัญที่สุดในองุ่น โดยเฉพาะในเปลือกองุ่นแดง มันเป็นสารกลุ่มโพลีฟีนอลที่พืชสร้างขึ้นเพื่อปกป้องตัวเองจากเชื้อโรคและรังสี ยู วี สารนี้มีคุณสมบัติเด่น คือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูง และเชื่อมโยงกับการกระตุ้นยีนเซอร์ทูอิน ซึ่งเป็นยีนที่ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ หรือที่เราเรียกกันว่า ยีนอายุยืนนั่นเองค่ะ สอง แอนโทไซยานิน สารที่ให้สีม่วงหรือแดงเข้มในองุ่น มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระเช่นกัน และมีส่วนช่วยในการบำรุงสุขภาพหลอดเลือดและสายตาค่ะ ซึ่งสารเหล่านี้เองที่ทำให้ไวน์แดงมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงกว่าไวน์ขาวถึง สิบ เท่า เพราะมีการหมักรวมกับเปลือกองุ่นนานกว่าค่ะ สำหรับ Master Chef และซอมเมลิเย พวกเขาจะเข้าใจความแตกต่างขององุ่นสองชนิดหลักๆ คือ องุ่นไวน์ลูกจะเล็กกว่า มีเปลือกหนา และมีปริมาณน้ำตาลสูงมาก เปลือกที่หนานี่เองที่ให้สีและสารแทนนิน ที่ช่วยให้ไวน์มีโครงสร้างและรสชาติเข้มข้นค่ะ องุ่นบริโภคสด ลูกจะใหญ่ เนื้อเยอะ ฉ่ำน้ำ และมีเปลือกบางกว่า เพื่อให้อร่อยเมื่อกินสด เชฟระดับโลกมักใช้ไวน์ในการทำอาหารเพื่อเพิ่มมิติของรสชาติ เช่น การใช้ไวน์แดงรสเข้มข้น Full Body ในการเคี่ยวซอสสำหรับเนื้อวัว Reduction Sauce เพื่อเพิ่มความอูมามิและความลึก หรือใช้ไวน์ขาวรสเปรี้ยวอมหวาน Crisp Dry ในการปรุงซอสสำหรับอาหารทะเล เพื่อเพิ่มความสดชื่นและความหอมของกรดผลไม้ค่ะ นอกจากไวน์และองุ่นสดแล้ว องุ่นยังถูกแปรรูปและใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันของเราอีกหลายอย่างค่ะ น้ำส้มสายชูบัลซามิก Balsamic Vinegar ผลิตจากน้ำองุ่น Grape Must ที่นำมาเคี่ยวและหมักบ่มในถังไม้เป็นเวลาหลายปี ซึ่งเป็นเครื่องปรุงรสชั้นสูงจากอิตาลี น้ำมันเมล็ดองุ่น Grape Seed Oil เป็นน้ำมันที่มีควันสูง High Smoke Point เหมาะสำหรับปรุงอาหารที่ใช้ความร้อนสูง และยังอุดมไปด้วยกรดไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อนที่ดีต่อสุขภาพหัวใจค่ะ ลูกเกด Raisins คือองุ่นแห้งที่เราคุ้นเคย ซึ่งมีน้ำตาลและใยอาหารเข้มข้น ถูกใช้เป็นส่วนผสมในขนมปังอบ เค้ก และเป็นแหล่งพลังงานที่รวดเร็วสำหรับนักกีฬาด้วยค่ะ มาดูด้านสุขภาพกันบ้างค่ะ องุ่นเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ แต่ก็มีข้อควรระวัง ประโยชน์ องุ่นช่วยบำรุงสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดอย่างมาก เพราะสาร resveratrol และสารต้านอนุมูลอิสระอื่น ๆ ช่วยลดการอักเสบ ลดไขมัน แอล ดี แอล ที่ไม่ดี และลดความดันโลหิต นอกจากนี้ยังมีการวิจัยที่ชี้ว่าสาร resveratrol อาจช่วยบำรุงสมอง และลดความเสี่ยงของโรคอัลไซเมอร์ได้ โทษหรือข้อควรระวัง องุ่นมีน้ำตาลสูง ผู้ป่วยเบาหวานควรบริโภคในปริมาณจำกัด ส่วนสาร resveratrol แม้จะมีประโยชน์ แต่ก็มีคุณสมบัติคล้ายยาต้านการแข็งตัวของเลือดเล็กน้อย ดังนั้น ผู้ที่รับประทานยาละลายลิ่มเลือด เช่น วอร์ฟาริน หรือผู้ที่กำลังจะเข้ารับการผ่าตัด ควรปรึกษาแพทย์ก่อนบริโภคผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร resveratrol ในปริมาณสูงค่ะ มาถึงจุดที่ทุกคนรอคอย ข้อมูลเชิงลึกแบบโคตรโคตรละเอียด ที่จะทำให้คุณเป็นผู้รู้เรื่ององุ่นตัวจริงค่ะ หนึ่ง Resveratrol กับการทำงานของไมโทคอนเดรีย Mitochondrial Function ความลับของการชะลอวัยของ resveratrol ไม่ได้อยู่แค่การต้านอนุมูลอิสระภายนอก แต่ resveratrol มีความสามารถในการเปิดใช้งานเอนไซม์ เอส ไอ อาร์ ที วัน เซอร์ทู อิน วัน ซึ่งเอนไซม์นี้จะไปเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของไมโทคอนเดรีย หรือโรงไฟฟ้าของเซลล์ทำให้เซลล์ผลิตพลังงานได้ดีขึ้น ลดการสะสมของความเสียหาย และยืดอายุขัยของเซลล์ออกไปได้ สอง ความสำคัญของกรดและน้ำตาล Acid Sugar Balance องุ่นไวน์ที่ดีจะต้องมีสมดุลระหว่างกรดและความหวานที่สมบูรณ์แบบ กรดหลักในองุ่นคือ กรดทาทาริก Tartaric Acid และกรด Malic Acid หากองุ่นสุกมากไปในสภาพอากาศร้อน กรดมาลิกจะลดลง ทำให้น้ำตาลสูง และได้ไวน์ที่มีแอลกอฮอล์สูง แต่ขาดความสดชื่น flabbiness ดังนั้นการเก็บเกี่ยวในเวลาที่เหมาะสมที่สุด optimal ripeness จึงเป็นจุดตายตัวที่กำหนดคุณภาพของไวน์นั้นๆ เลยค่ะ สาม เปลือก เมล็ด และแทนนิน skin seed and tannin สารแทนนินที่ให้ความฝาดในไวน์แดงไม่ได้มาจากแค่เปลือก แต่มาจากเมล็ดและก้านองุ่นด้วยค่ะ ซึ่งแทนนินเหล่านี้จะทำหน้าที่เป็นสารกันบูดตามธรรมชาติ ทำให้ไวน์แดงสามารถบ่มและเก็บรักษาไว้ได้นานกว่าไวน์ขาวอย่างมีนัยสำคัญ ความรู้สึกฝาดนี้เองที่จับคู่กับโปรตีนในเนื้อแดงได้อย่างลงตัว ทำให้รสชาติของทั้งอาหารและไวน์ดีขึ้นพร้อมๆกันค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ กับเรื่องราวขององุ่นที่ลูกเล็กแต่รายละเอียดจัดเต็มมากๆ ทีมงานหวังว่าหลังจากนี้เวลาคุณเห็นพวงองุ่นหรือจิบไวน์สักแก้ว คุณจะสัมผัสได้ถึงประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ วิทยาศาสตร์ที่ซับซ้อน และคุณค่าทางสุขภาพที่ซ่อนอยู่ในนั้นนะคะ ก่อนที่เราจะจากกันไปใน อี พี นี้ ทีมงานช่อง World Ingredient Library อยากจะชวนคุณผู้ฟังมาทำความรู้จักกันให้มากขึ้นค่ะ คุณชอบองุ่นสายพันธุ์ไหนมากที่สุดคะ ระหว่างองุ่นบริโภคสด เช่น ไวท์มะละกา หรือองุ่นไวน์เช่น แคเบอร์เนโซวิยอง หรือคุณมีเคล็ดลับการนำองุ่นไปทำเมนูอาหารที่แปลกใหม่บ้างไหมคะ คอมเมนต์มาแบ่งปันเรื่องราว และสายพันธุ์องุ่นที่คุณหลงใหล ให้พวกเราได้อ่านกันนะคะ เราอยากรู้มุมมองส่วนตัวของคุณจริงๆค่ะ ถ้าคุณชื่นชอบการเจาะลึกวัตถุดิบอาหารแบบนี้ และอยากให้เราพาไปเปิดคลังความรู้ของส่วนผสมอื่นๆในครัวโลกอีก อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานของเรานะคะ และถ้าคุณไม่อยากพลาดทุกสาระดีๆ ที่จะทำให้คุณมองอาหารไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ก็ขอฝากให้กดติดตาม subscribe ช่อง World Ingredient Library พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ทุกการสนับสนุนของคุณมีความหมายกับพวกเรามากจริงๆค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าที่เราจะพาไปเจาะลึกวัตถุดิบตัวต่อไปที่น่าทึ่งไม่แพ้กันค่ะ สวัสดีค่ะ